การจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร เป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยการวิเคราะห์ข้อมูล การมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง และการวางกลยุทธ์ที่เหมาะสม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการพัฒนาภาคการเกษตรอย่างยั่งยืน วิธีการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร ประกอบด้วย สาม ขั้นตอนหลัก ดังนี้ ขั้นตอนการเตรียมการจัดทำแผน หนึ่ง กำหนดพื้นที่เป้าหมาย ว่าต้องการจัดทำแผนในระดับและพื้นที่ใด ซึ่งจะสอดคล้องกับการกำหนดเป้าหมายของชุมชน สอง พิจารณาผู้ร่วมดำเนินการและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมถึงแกนนำชุมชน โดยคัดเลือกผู้ที่มีศักยภาพและสมัครใจ สาม จัดเวทีพูดคุย เพื่อรับฟังข้อมูล ข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะ จากเกษตรกรในพื้นที่และผู้เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน รวมทั้งการแบ่งงานและมอบหมายหน้าที่ สี่ จัดเตรียมเอกสารและข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะข้อมูลในระดับพื้นที่และชุมชน ซึ่งมีทั้งข้อมูลที่มีอยู่แล้ว และข้อมูลที่อาจจะต้องเก็บรวบรวมเพิ่มเติม ห้า จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ สถานที่ งบประมาณ การประชาสัมพันธ์ และเรื่องอื่นๆที่จำเป็น ขั้นตอนการดำเนินการจัดทำแผน เริ่มจาก หนึ่ง การวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูล เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลที่รวบรวมจัดเก็บโดยใช้เครื่องมือและเทคนิคต่างๆ เช่น สวอต การซ้อนทับข้อมูลแผนที่ หรือการวิเคราะห์นิเวศเกษตร สอง การกำหนดทิศทางและเป้าหมายการพัฒนา ทำการพิจารณาเป้าหมายร่วมของพื้นที่ แล้วจัดทำเป็นแผนสู่การปฏิบัติให้ตรงตามประเด็นปัญหาและความต้องการ สาม จัดทำยกร่างแผนพัฒนาการเกษตร โดยมีเนื้อหาหลัก ประกอบด้วย ข้อมูลสภาพทั่วไปของชุมชน บทวิเคราะห์สภาพการการเกษตร แนวทางการพัฒนา และกิจกรรมโครงการต่างๆ สี่ จัดทำประชาพิจารณ์แผนพัฒนาการเกษตรระดับชุมชน เป็นการเสนอร่างแผนพัฒนาการเกษตรในเวทีชุมชน เพื่อรับฟังความคิดเห็น ห้า ปรับปรุงแผนพัฒนาการเกษตร ร่วมกันแก้ไขปรับปรุงแผนพัฒนาการเกษตร โดยไม่ทำให้วัตถุประสงค์เปลี่ยนแปลงไป ขั้นตอนการนำแผนไปปฏิบัติและติดตามประเมินผล หนึ่ง การนำแผนสู่การปฏิบัติ โดยทีมงานนำแผนพัฒนาการเกษตร ไปใช้ประโยชน์และบูรณาการกับแผนพัฒนาท้องถิ่น ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำหรับใช้เป็นกรอบการจัดทำงบประมาณ และประกอบการจัดทำเป็นแผนพัฒนาการเกษตรของจังหวัด สอง ติดตามและประเมินผล โดยติดตามกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร เพื่อให้ทราบถึงปัญหาและอุปสรรคในการจัดทำแผน เทคนิคที่นิยมใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร สามารถแบ่งได้สองลักษณะ คือ เทคนิคเพื่อช่วยให้มีข้อมูลมากพอสำหรับการตัดสินใจ ในขั้นต้น เพื่อให้เกษตรกรหรือบุคคลเป้าหมาย ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น รวมถึงเพื่อให้ทราบว่าใครมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม เป็นการสร้างความคุ้นเคยและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน โดยใช้เทคนิคต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การทำประชาพิจารณ์ Public Hearing เป็นเทคนิคที่ใช้ในการสำรวจความคิดเห็น และปฏิกิริยาของบุคคลเป้าหมาย โดยการแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ เพื่อสร้างความเข้าใจให้ตรงกัน ลดความขัดแย้งระหว่างบุคคลเป้าหมายกับเจ้าหน้าที่ และผู้เกี่ยวข้อง สอง การระดมความคิดหรือการระดมสมอง brainstorming เป็นเทคนิคที่ใช้รวบรวมความคิดเห็น ในประเด็นที่ต้องการทราบให้ได้มากที่สุด ผู้เข้าร่วมสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระ ภายใต้หัวข้อที่กำหนด โดยเน้นการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน สาม การสร้างเส้นทางความคิดแบบประยุกต์ Modify Mind Mapping เป็นเทคนิคที่ใช้ในการพัฒนาวิธีคิด โดยใช้การเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของแต่ละความคิดที่แสดงออกมา ซึ่งเกี่ยวข้องกับประเด็นที่สนใจ ทำให้สามารถมองเห็นภาพรวมของข้อมูลทั้งหมด สี่ การวิเคราะห์ศักยภาพของกิจกรรมหรือโครงการ SWOT Analysis เป็นเทคนิคที่ช่วยให้เข้าใจถึงสถานการณ์ที่แท้จริงของกิจกรรมหรือโครงการ โดยการวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค ห้า การถักทอฝันให้เป็นจริง โฟร์ ดี Dream Discover Design Destiny เป็นเทคนิคที่ใช้สร้างการมีส่วนในการระดมความคิด โดยให้บุคคลเป้าหมายและฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ จนได้เป็นเป้าหมายในอุดมคติ เพื่อใช้เป็นต้นแบบ ผลักดันการดำเนินงานให้สำเร็จตามต้องการ หก การสร้างภาพปรากฏในอนาคต Foresight Scenario เป็นการกำหนดเป้าหมายที่ต้องการจะให้เกิดขึ้นในอนาคต จากการใช้ข้อมูลสารสนเทศที่มีอยู่ เป็นตัวคาดการณ์และกำหนดเป็นแนวทางการดำเนินงาน เทคนิคในการสรุปผลการตัดสินใจ เป็นเทคนิคที่ใช้ต่อเนื่องจากเทคนิคเพื่อระดมความร่วมมือ โดยให้บุคคลเป้าหมายมีส่วนร่วมในการกลั่นกรองความถูกต้อง เพื่อประกอบการตัดสินใจ ประกอบด้วย หนึ่ง การขอมติร่วมจากที่ประชุม เป็นเทคนิคที่ใช้เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุม ได้ข้อสรุปที่เป็นที่ยอมรับร่วมกัน สอง การนำมติของที่ประชุมไปดำเนินการ เป็นเทคนิคที่นักส่งเสริมการเกษตรควรทำการศึกษาเพื่อนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ซึ่งสามารถปรับประยุกต์ใช้ให้มีความเหมาะสมกับการปฏิบัติงานในแต่ละพื้นที่ หรือให้เหมาะสมกับบุคคลเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป